ตั้งแต่ที่เราเกิดมาเรามีพรวิเศษติดตัวมากันทุกคนนะคะ นั่นก็คือความสามารถพิเศษแล้วก็พรสวรรค์ต่างๆนะคะ ที่ติดตัวมาหลากหลายนะคะ อย่างสังเกตดูหลายท่านอาจจะมีความพิเศษในการร้องเพลง วาดรูป ศิลปะ การเล่นกีตาร์ การเป็นช่าง การใช้เทคโนโลยี หรือว่าการทำอาหารเนี่ยค่ะ ซึ่งพรวิเศษอันนั้นเขามอบให้เรามาตั้งแต่วันที่เราเกิด เพื่อที่จะให้เราดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ค่ะเพื่อนๆ สิ่งหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านให้ความตื่นรู้ให้ความกระจ่างสว่างในจิตนะคะ แล้วก็เริ่มเข้าใจ แล้วก็อยากจะมาแบ่งปันอย่างหนึ่งก็คือ เราทุกคนอาจจะลืมไปว่าเราอะเต็มใจมาอยู่บนโลกใบนี้ตั้งแต่วันที่เรามา และก็ที่สำคัญก็คือเราโชคดีมาก คือเรามีพรสวรรค์ตั้งแต่วันที่เราเกิดมาคนละหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ไม่ใช่แค่อย่างเดียว แต่ว่าหลายคนอาจจะลืมไป แล้วก็ที่สำคัญพรสวรรค์อันนั้นจะช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข สงบ แล้วก็ทำมาหากินหาเงินหาทองในลู่ทางของเราได้แบบสบายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบแข่งขันกับคนอื่นค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ใบหม่อนได้รับคำถามมามากมายนะคะ เรื่องการมีความทุกข์กับการเปรียบเทียบแข่งขันกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาจนทำให้รู้สึกว่ามีน้อยกว่าคนอื่น กลัวไม่ทันคนอื่น กลัวจนกว่าคนอื่น จนต้องดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาจนไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ เราควรมีเวลาหยุดพักค่ะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจเข้าออก แล้วก็ควรหายใจลึกๆทุกครั้งที่นึกขึ้นได้ เมื่อรู้ตัวปุ๊บ เราเริ่มกลับมาหายใจลึกๆ มันจะเป็นวิธีที่จะดึงให้เราอยู่กับตัวเองได้ง่ายที่สุด ถ้าหลายท่านไม่สะดวกในการทำสมาธินะคะ การอยู่กับตัวเอง การหลับตาลงแล้วหายใจลึกๆ นั่นก็คือการกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วถ้าคุณทำแบบนั้นบ่อยๆ มันจะทำให้คุณพบกับพรสวรรค์ของคุณที่คุณได้มาตั้งแต่เกิด ก่อนที่คุณจะลงมาอยู่ใน body นี้ในร่างกายนี้ คุณได้พรวิเศษมาแล้วกันทุกคนนะคะเพื่อนๆ และไม่มีใครเหมือนใคร ถึงแม้ว่ามันจะมีความคล้ายกัน แต่จะไม่มีใครแทนที่ใครได้เลย เหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกมาคือเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกหนึ่งเดียวที่ไม่มีใครเหมือนเรา และเราก็ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกันค่ะ เราใช้ความสามารถพิเศษของเราในการสร้างลู่ทางในการทำเงินทำมาหากิน แล้วก็สร้างลู่ทางเพื่อความสุขความสงบใจให้แก่ตนเองได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาเปรียบเทียบกับคนอื่นเลยค่ะ นี่ค่ะ คือความมหัศจรรย์ของชีวิตเราที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ